สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับช่างดำนะครับ มีรถมานำเสนอครับคันนี้เลย Mighty X Cab โอ้โห สตาร์ทให้ดูเลยครับ 75,000 ปี 39
ปี39เรื่องดีมาก
เครื่องดีมาก อู้
ไม่มีไอ
แห้งๆเลยครับ
มันเหมือนมีน้ำอ่ะ นี่
75,000ครับคันนี้ ปี 39นะ เครื่องแห้งๆเลยครับไม่มีไอครับ เสียงก็นิ่มนะครับ มี power ไหมครับ
ไม่มี
พวงมาลัยธรรมดา แอร์เย็นไหม มีควันไหม สวยเลยครับคันนี้พร้อมใช้งานครับ Mighty Cab นี่ดู body ครับไม่มีบุบเลยนะครับ เสียงนิ่มดีมากนะครับ เอกสารเล่ม พร้อมโอน นะครับ ดูภายในนะครับ
แอร์มีแต่ยังไม่เย็น
ภายในก็โอเคนะครับสวยอยู่ กิโลครับ 270,000ประตูก็สนิทดีครับ ช่วงล่างก็สวยครับ ไม่มีพองเลยนะครับ คัสซีสวยครับ แม็กไลเนอร์ โอเค ใครสนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ติดต่อช่างดำโดยตรงนะครับ
อันนู้นด้วยนะ35,000รถเก๋ง
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เลย 35,000 ครับ คันนี้
เดี๋ยวโต้
เกียร์ออโต้ เครื่องอะไรครับ เครื่อง มีแก๊สด้วยเหรอครับ เอาเป็นเครื่องเบนซินกับแก๊สนะครับ ใช้2ระบบ
แก๊สหัวฉีดด้วยเนี่ย แก๊สหัวฉีด
ใส่น้ำมันได้ไหมครับ
ได้
อ๋อ ใช้2ระบบนะครับ
เครื่องดี
เครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ
เครื่องนิ่มดี
โอ้ เสียงเงียบดีมากเลยนะครับ
นิ่มมากเครื่องนิ่ม
35,000 ครับคันนี้ ใช้ทั้งน้ำมันใช้ทั้งแก๊สนะครับ 2ระบบ มาดูภายในครับ โอ้เกียร์ออโต้ครับ ภายในก็โอเคนะครับ
ดีกว่ามอไซค์เยอะ
นี่ครับ ใช้ได้เลยนะ สีก็ยังสวยอยู่นะครับ เสียงเงียบดีครับคันนี้ โคโรล่า นี่นะครับ 35,000 ครับคันนี้ ทะเบียนพร้อมไหมครับ
เงินพร้อมครับผม
เล่มทะเบียนพร้อม
ครับผม ลงสีก็มีนะ 28,000
โรงสี 28,000 โรงสีข้าวครับ 28,000 พร้อมใช้งาน ตัวนี้จะขนาดกลางนะครับ
28,000
28,000 ครับ พร้อมใช้งานเลย มีมอเตอร์ให้พร้อมนะครับ
มีมอเตอร์
นี่
1 เฟส สีข้าวได้เลย หินขัดใหม่ยาวหน่อย
28,000 ครับ เครื่องนี้นะ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะ สวยอยู่ครับ
แสนกว่าได้ทั้งรถเก๋งได้ทั้งกระบะทั้งโรงสีแสนกว่า
พร้อมใช้งาน นี่มีตัวเปิดปิดครับเนี่ย นะครับ ลูกติสายพาน
มีเงินแสนกว่าได้รถเก๋ง รถกระบะ
ปลาดำบอกมีเงินแสนกว่า
ได้โรงสี
ได้ทั้งเก๋งได้ทั้งกระบะ
ประกอบอาชีพได้เลย
ได้ทั้งโรงสี
ครับขับไปทำงานได้ขับไปสวนได้
อันนี้ ขับไปทำงาน
สีข้าว
อันนี้ก็ขับไปขนข้าวสี
อันนี้ 75,000อันนั้น 35,000 ก็เป็น 110,000 110,000 107,000 120,000 130,000 ประมาณ 130,000 ได้หมดเลย
130,000 ครับ สามอย่างเลย
ครับประกอบอาชีพได้เลย
โอ้
เป็นเถ้าแก่โรงสีแล้วก็เป็นอาเซียขับรถเก๋ง แล้วเป็น เกษตรได้ มันเข้าไปขายได้ ตรงนี้ราคาถูกครับที่ร้านช่างดำอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
นี่
ทาทาไม่มีนะครับหมด
ถ้าไทยยังมีโทรมานะครับ
<laughs> มีเข้ามาทุกวันทาทา หมดแล้วทาทาหมดแล้ว
โอเค ช่วงนี้ก็ มีรถเข้าใหม่ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ค่อยมี เดี๋ยวถ้ามีผมก็จะตามอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
มันจะมีรถเก๋งข้างหน้าอีกคันหนึ่งซิตี้ แต่เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อน คลิปนี้ดูแค่นี้ก่อน3คัน
โอเค โอเคครับ
เรื่องรถ3คันโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ ช่างดำคนเดิม ไม่หล่อแต่เราใจ
โอเคก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ